พระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อเนี่ยลงในน้ำโสโครกเนี่ย ด้วยหวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กิน ก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน พุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบไว้ครับไว้ว่าทำทานกับเดรัจฉาน ต่ำสุด ขึ้นมาเป็นคนทุศีล อานิสงส์มากกว่า ขึ้นมาเป็นปุถุชนที่มีศีล ขึ้นมาเป็นบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกาม พวกนักบวชลัทธิอื่นที่ปราศจากกาม ขึ้นมาเป็นอริยะ นี่คือระดับของอานิสงส์ ที่มากน้อยต่างกัน ให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่น สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้ ให้กับโสดาบันร้อยสู้ให้กับสกทาคามีรูปเดียวไม่ได้ ไล่ไปอย่างร้อยจนถึงอรหันต์ ให้กับอรหันต์ร้อย สู้ให้กับ พระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวไม่ได้ ให้กับพระปัจเจกผู้เจ้าร้อยสู้ให้กับสัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้ ให้กับสัมมาสัมพุทธะ สู้สร้างกุฏิวิหารไม่ได้ นะ สร้างกุฏิวิหาร สู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ได้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สู้การมารักษาศีลไม่ได้ นะ นั้นการรักษาศีล ดีกว่า นะ แต่การเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม อานิสงส์มากกว่ารักษาศีลห้าอีก แต่การเห็นอนิจจสัญญา ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ มีอานิสงส์มากกว่าการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม นี่คือลำดับอานิสงส์ที่ละเอียดปราณีตขึ้นอีกนิดหนึ่ง ผู้เจ้าตรัสไว้แล้วเลือกกันเอาเอง ใครมีเหตุปัจจัยอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ใครชอบแบบไหนทำอย่างนั้น ใครอยากได้น้อยก็เอาน้อยใครอยากได้มากก็เอามาก นะ เลือกกันเอาเอง